เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้มาตามต่อรวมเลขเด่นห้าสูตรหนูน้อยกันเลยเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม คลิปนี้มื้อนี้กว่าจะมาพ้อกันได้ท่านผู้ชม มื้อเช้านี้หนูน้อยกำลังนั่งพลิกสูตรลาวพัฒนาอยู่ท่านผู้ชม เอานำหนูน้อยบ่ท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ เอานำหนูน้อยบ่ ผู้ใดสิไปนำหนูน้อย มื้อเช้านี้ตั้งกลุ่ม VIP ขึ้นมาใหม่เด้อค่ะเด้อ เป็นกลุ่มลาว VIP ไทย VIP ฮานอย VIP อยู่นำกันท่านผู้ชม เน้นฮานอยกับลาว ผู้ใดสิไปอยู่นำหนูน้อยบ่ท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยเป็นคนดูแล กลุ่ม VIP สิบ่วุ่นวายเด้อค่ะเด้อ สิบ่วุ่นวายคือจั่งกลุ่มฟรี สิบ่ได้วางเลขเบิดมื้อเด้อท่านผู้ชม ขอแจ้งเด้อค่ะเด้อ สำหรับท่านใดที่สนใจจะเข้ากลุ่ม VIP กับหนูน้อย แอดไลน์ ส่งสติกเกอร์เข้ามานำเด้อค่ะเด้อว่าขอเข้ากลุ่ม VIP ย้ำนะคะ กลุ่ม VIP มีค่าใช้จ่ายเด้อท่านผู้ชม ทักไปคุยกันหลังไมค์ท่านผู้ชม หนูน้อยสิพาเฮ็ดจั่งใดท่านผู้ชม สำหรับกลุ่ม VIP หนูน้อยเฮ็ดตัวอย่างขึ้นมาให้เบิ่งแบบนี้เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ สำหรับกลุ่ม VIP หนูน้อยสิจับให้เก้าคู่ท่านผู้ชม ให้เก้าคู่ เอานำบ่ อันนี้ชี้แจงบอกตรงๆเด้อค่ะเด้อ ถ้าเทื่อเข้าไปแล้วมันเสียเงินเนาะค่ะเนาะ มันสิมีปัญหา หนูน้อยสิเริ่มวางลาวพัฒนาในกลุ่ม VIP งวดวันที่ 21 มื้ออื่นท่านผู้ชม ผู้ใดอยู่ในกลุ่มธรรมดา หนูน้อยบ่ได้วางเด้อค่ะเด้อ หนูน้อยสิวางเฉพาะกลุ่ม VIP เท่านั้น บัดทีนี้หวยฮานอย หนูน้อยบ่ได้ลงแล้วเด้อท่านผู้ชม หวยฮานอยหนูน้อยสิไปวางในกลุ่ม VIP คู่กับลาวพัฒนา รัฐบาลไทย หนูน้อยบ่ทันได้เก่งรัฐบาลไทยเด้อท่านผู้ชม เดี๋ยวสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเอาสูตรเก่าไปก่อน ต่อไปเพื่อหนูน้อยมีสูตรดีๆ เด็ดๆ ใหม่ๆ กะสินำมาเสนอ ตอนนี้หนูน้อยมีแต่ฮานอยกับลาวที่พอไปได้อยู่ท่านผู้ชม สำหรับฮานอย มื้อนี้หนูน้อยบ่ได้วางฮานอยจาก 15 คู่ เลขวินหนูน้อยก็เขียนลงให้คือเก่า ก็เทื่อพ่อแม่พี่น้องท่านใดเพิ่นอยากจับวิน แต่ว่าหนูน้อยมาคัดเด่นออกมาสองตัวแล้วก็จับให้ 10 คู่ 10 หาง บ่ขาดทุนดอกนะคะเนาะ จาก 15 หาง คัดออกมาให้ 10 คู่ 10 หางท่านผู้ชม อันนี้ผู้ใดแทงฮานอยแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ แคปหน้าจอ เน้น 4 ฮานอยนะคะ ได้แล้วคือหยุดเหมือนเดิม ได้แล้วคือหยุดเหมือนเดิมสำหรับหวยฮานอยหนูน้อยท่านผู้ชม ต่อไปนี้อาจจะบ่เห็นแนวทางฮานอยในรูปแบบอัดเป็นคลิปเด้อค่ะเด้อ จะลงในกลุ่มไลน์ VIP เท่านั้น ห้องธรรมดาหนูน้อยวางชุดเต็ม ห้อง VIP สิเป็นหน้าตาแบบนี้เด้อค่ะเด้อ ขอแจ้งพ่อแม่พี่น้อง FC บัดที่นี่ลาวพัฒนาสิเป็นแบบนี้ รวมเลขเด่นห้าสูตรหนูน้อยวางให้ทางช่อง YouTube คือเก่า แต่ว่าจับคู่ หนูน้อยสิเฮ็ดรูปแบบนี้ในกลุ่ม VIP เด้อท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่อยากจะเข้าไปอยู่นำหนูน้อย ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ กะสิค่อยๆปรับสูตรไปท่านผู้ชม กะจะพยายามทำดีที่สุด ทำให้ดีที่สุดนะท่านผู้ชม ลาวในรูปแบบ VIP เก้าคู่เก้าหางท่านผู้ชม หนูน้อยบวกลบคูณหารแล้วบ่ขาดทุน เมื่อวานนี้หนูน้อยจับผิดนะท่านผู้ชม สูตรเลขติด หนูน้อยก็สิเอาเลขห้าสูตรหนูน้อยนี่ล่ะท่านผู้ชมไปจับให้พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าตารางที่มาจับคู่แบบนี้ หนูน้อยบ่ได้วางเด้อท่านผู้ชม หนูน้อยสิเอาไว้จับคู่ให้พ่อแม่พี่น้อง หนูน้อยไปขุดสูตรมาเมื่อเช้านี่ท่านผู้ชม เก็บไว้เป็นปีแล้วก็เลยขุดขึ้นมา มาเบิ่งมาเทียบ เทียบท่านผู้ชม สูตรเลขติดนี่ท่านผู้ชม หนูน้อยเอาไปเทียบเบิ่ง ถ้าเฮาจับเด่นได้ ถ้างวดใดเลขบ่หลุดท่านผู้ชม หลักๆหนูน้อยสิจับสูตรนี่ล่ะท่านผู้ชม เลขเด่น เลขติดสูตรนี้เดินดีที่สุด ระหว่างสามตัวนี้ท่านผู้ชม ถ้าจับเต็มชุดสิได้ 15 แต่ว่าหนูน้อยสิจับให้แค่เก้าคู่ในกลุ่ม VIP เมื่อวานนี้หนูน้อยยกตัวอย่างขึ้นมาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ หนูน้อยเลือก 8 แม่นบ่ท่านผู้ชม เมื่อวานนี้หนูน้อยก็มัก 8 แม่นบ่ท่านผู้ชม หนูน้อยสิเอาสามตัวนี้ล่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเป็นบางงวดเท่านั้นเด้อค่ะเด้อ บางงวดเบิ่งแล้วแนมว่าตัวเลขมันชนกันบ่ก็บ่จับ ก็สิเบิ่งว่าตัวใดมันเด่นก็สิดึงไปจับให้เด้อค่ะเด้อ บ่ได้ยึดติดสูตรนี้ตลอดไปเด้ท่านผู้ชม เทียบชนกัน บัดที่นี่เมื่อวานหนูน้อยรูด 8 หงายหลังท่านผู้ชม หนูน้อยหงายหลังเมื่อวานเลขฝันก็บ่ได้ หนูน้อยสิเลือกออกมาจักสองตัว ดึงมาจักสองตัวท่านผู้ชม ฟันรูดให้พ่อแม่พี่น้องตัวหนึ่ง เป็นแบบนี้ท่านผู้ชม เนี่ย บัดที่นี่อันนี้ยกตัวอย่างเด้อค่ะเด้ออย่างเช่นเมื่อวานหนูน้อยฟัน8แม่นบ่ท่านผู้ชม เลือก4กับ8บัดที่นี่หนูน้อยฟัน8ถ้ารูด8ตายท่านผู้ชมตายเมื่อวานนี้บัดที่นี่ ในเก้าคู่นี่มันมี04ท่านผู้ชม ถ้าเฮาเอาแต่วิน ก็ได้คู่หนึ่งท่านผู้ชมก็คือ0440ไปกับบนล่างด้วยนะคะหนูน้อยบวกลบคูณหารมาแล้วท่านผู้ชมไม่ขาดทุน สมมติว่าเฮาซื้อตัวละ10 บาทนะคะเนาะหนูน้อยคูณมาให้แล้วท่านผู้ชม ถ้าเราซื้อตัวละ10 บาท บนล่างไปกลับ ก็เป็น36คู่นะคะเนาะ360 บาท เฮาสิเหลือกำไรอยู่620ถึง640 บาทนะคะ แล้วแต่เว็บเขาสิจ่ายบางเว็บกับ98บางเว็บกับ100ได้กำไรแน่นอน600นะท่านผู้ชม เอาพ่อแม่พี่น้องว่าจังใดอยากเข้านำหนูน้อยก็เข้าเด้อค่ะเด้อบ่ได้บังคับท่านผู้ชม ต่อมาเบิ่งรวมเลขเด่นหาสูตรกันเลยเนาะค่ะเนาะถ้าเลขติดหนูน้อยหลุด คือจบเด้ท่านผู้ชมงวดหน้าสู่ใหม่ สำหรับลาวพัฒนาเด้อค่ะเด้อ ท่านผู้ชมมาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะงวดนี้รวมเลขเด่นหาสูตรหนูน้อย ได้เด่นตัวใดแน่ เด่นเดินดี งวดที่ผ่านมา ผ่านเด้อค่ะเด้อ สูตร2โตสูตร2หลุดท่านผู้ชม เด่นเดินดีผ่านเลขติดผ่าน2ตัวมา1ตัวกอดคว้ากันมาท่านผู้ชมสูตรนี้กอดคว้ากันมา กอดคว้ากันมาอีกแล้ว งวดนี้เด่นเดินดีได้เด่น789 789ตัวเก่า คือได้เลขซ้ำเก่าท่านผู้ชม ต่อมาเลขติด หนูน้อยสิยึดสูตรนี้ล่ะท่านผู้ชมเลขติด ได้เด่น7 4 1 2ตัวมา1ตัว2ตัวมาตัวนะคะเนาะ2ตัวมา1ตัว เด่นหาสูตรนี่ เลขมันอยู่นี่ล่ะท่านผู้ชม เลขมันอยู่นี่ล่ะ มันขึ้นอยู่ที่ว่าเฮาสิจับคู่กันแบบใด หนูน้อยเฮ็ดแล้วท่านผู้ชม ลองเบิ่งดูท่านผู้ชมหนูน้อยค้นพ้อแล้ว พลิกสูตรแล้วท่านผู้ชมค้นพ้อแล้ว มันสิเป็นคือจังหนูน้อยว่าบ่ถ้าเลขติดบ่หลุด ถ้าเฮาจับได้ท่านผู้ชม 741 เจอกันในกลุ่ม VIP เด้อท่านผู้ชมว่าหนูน้อยสิเลือกดึงตัวใดออกมาให้2ตัวท่านผู้ชมหนูน้อยเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องในกลุ่ม VIP เด้อค่ะเด้อต่อมา2ตัว สูตร2 2ตัวสูตร2งวดนี้ได้เด่น5กับ6งวดนี้ ถ้าบ่มีหยังผิดพลาดบ่เบิ่นบ่หาม เด่นหาสูตรนี่3ตัวแตกแน่ๆเลยท่านผู้ชม เลขได้หลายตัวดิท่านผู้ชม ต่อมาไม่มาด้วยกันนะคะ สูตรนี้ไม่มาด้วยกัน ไม่มาด้วยกันงวดนี้ได้เด่น8กับ3มาดูแท้ท่านผู้ชม8กับ3นี่ รวมเด่น5สูตรหนูน้อยนะคะ7 8 9 4 1 5 6 3 1 2 3 4 5 6 7 8 8ตัวท่านผู้ชม ตัวไหนชนกันเลขชนกัน7ท่านผู้ชม7 7 9 9สูตรนี้มันเข้า6งวดติดแล้วดิท่านผู้ชม มันสิมาอีกอยู่บ่หางวดติดคือ6งวดติดหางวดติดเนาะท่านผู้ชม เข้าหางวดติดแล้วดิงวดนี้ถ้าเข้าอีกเป็นงวดที่6คือสิเดินดีแท้ท่านผู้ชม ทั้งๆที่สูตรนี้บ่ค่อยเดินดิท่านผู้ชมวันนี้ได้9กับ1 7 7 9 9 1 1สูตรนี้ชน 56 บ่ชน 83 บ่ชน 8 ชนอยู่ท่านผู้ชม เลขชนกันบ่ค่อยหลาย สูตรนี่ถิ่มบ่ได้ท่านผู้ชม เพราะว่ามันชนกับเลขเด่นเดินดีกับเลขติด 9 กับ 1 ถิ่มบ่ได้ รวมเด่น 5 สูตรหนูน้อยท่านผู้ชม งวดนี้ลุ้น3ตัวแตกเด้อค่ะเด้อ หากท่านใดที่อยากจะเห็นหนูน้อยจับให้แบบนี้ เข้ากลุ่ม VIP เด้อค่ะเด้อ มีค่าใช้จ่ายนะคะ เข้ากลุ่ม VIP มีค่าใช้จ่าย รายเดือนเด้อท่านผู้ชม เดือนละ 100 บาท เน้นลาวพัฒนากับฮานอย รัฐบาลไทยหนูน้อยยังบ่เก่งเด้อค่ะเด้อ ก็สิมีสูตรเลขเด่น ส่ำเคยวางให้นั่นล่ะท่านผู้ชม มีแต่เด่นบน ล่างบ่มี รัฐบาลไทยหนูน้อยตอนนี้เก่งแต่บน บ่มีล่างเลยท่านผู้ชม เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ สำหรับท้ายคลิปนี้ ท่านใดสนใจสินค้าเนาะค่ะเนาะ ยาแก้ปวด ยาสีฟัน กาแฟ ยาแก้ปวดท่านผู้ชม มีพี่ FC เพิ่นสั่งไป เพิ่นว่าเพิ่นทานได้ 3 มื้อ 2 มื้อ 3 มื้อละท่านผู้ชม เพิ่นว่ามันดี เพิ่นโทรกลับมาสั่งซ้ำ เพิ่นว่ามันดี มันเป็นรู้สึกว่าดีขึ้นแหมท่านผู้ชม เพิ่นโทรมาถามว่ามีจัดโปรบ่ สำหรับยาบ่มีจัดโปรเด้อค่ะเด้อ แต่ว่ามีของแถม สั่งสองกระปุก จะมีของแถมอย่างเช่น จะเป็นสบู่ เจ้าของเพิ่นแถมให้ท่านผู้ชม จะเป็นสบู่สองก้อนหรือหนึ่งก้อนประมาณนี้ แล้วก็จะเป็นสเปรย์ สเปรย์ฉีดแทนการนวดท่านผู้ชม ฉีดไม่ต้องนวด เป็นสเปรย์แก้ปวดนี่แหละท่านผู้ชม ก็จะมีของแถมไปนะคะ แต่จะไม่มีจัดโปรเด้อค่ะเด้อ ถ้าสั่งสองกระปุกขึ้นไปจะมีของแถมนะคะ เอาท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่สนใจเนาะค่ะเนาะ ยาแก้ปวดขาปวดเอวนะคะ กระปุกละ 450 บาท สั่งหนึ่งกระปุกค่าส่ง 50 บาท สั่งสองกระปุกส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม คลิปนี้หนูน้อยขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ